สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เราต้องการพิสูจน์นะครับ มีคนถามผมมา ท่านหนึ่ง นะครับมีคนถามผมมาท่านหนึ่งแต่ก่อนหน้านี้มีคนเคยถามและพอดีผมไม่มีโอกาสได้ตอบ ว่า คลิปที่ตามที่คุณลุง กด ตรงเส้น ชีพจรตรงมือครับและมันสามารถทำให้ ระบบความดันดีขึ้นไหมเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรา ดูจากไอ้เส้นไอ้เครื่อง แม็กพาเนี่ยนะครับเป็นการวัดหนีบที่ปลายนิ้วนะครับเป็นการวัดหนีบที่ปลายนิ้วโดยมีแสงเลเซอร์เนี่ย มาสัมผัสกับฮีโมโกลบินตรงเม็ดเลือดแดงตรงปลายนิ้วเราแล้วประเมิน ออกไปที่หน้าจอ นะครับแล้วมันจะวัดและจะพิสูจน์อะไรได้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอย่างนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับของน้องจันนะครับที่มาเพิ่งมาอยู่กับผมได้ประมาณ1 เดือนนะครับน้องจันอายุ24นะครับ นะครับเราสังเกตนะครับว่าสภาพหลอดเลือดในตารางแรกเนี่ยสภาพหลอดเลือดของน้องจันเนี่ยจะเป็นบวก บวกตลอดเลยนะครับช่วงมาแรกๆคำว่าบวกหมายความว่ายังไงหมายความว่าสภาพของหลอดเลือดเนี่ยอยู่ในสภาวะของการแข็งตัว หรือยืดหยุ่นไม่ดีเท่ากับอายุคือแก่กว่าอายุยกตัวอย่างเช่นนะครับอายุ24ถ้าบวก12ก็หมายความว่าสภาพของหลอดเลือดเท่ากับคนอายุ36นะครับ นี่นะครับก็คือของน้องจันมีบวก7บวก10บวก0บวก10บวก12บวก12นะครับ ผม มาอยู่กับผมนี่ผมก็ให้ ปฏิบัติตัวไม่ว่าจะเรื่องของการ ให้เขาทำโดยที่เขาไม่รู้ตัวในเรื่องของการปรับพลังชี่ อะไรต่างๆหรือเพิ่มชี่ให้กับเขาเนี่ยจนกระทั่งนะเมื่อวานเห็นไหมกลายเป็นเริ่มเป็นลบแล้วครับ-1นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็น-3แล้วเมื่อกี้ทดสอบเรื่องของการกดปุ่มเนี่ยเรากดตรงแขนเราให้วัดกันสองค่าเนี่ยก็เป็น-2นะครับนี่แสดงเป็นการเห็นเป็นการพิสูจน์ให้รู้ว่าการที่เข้าใจเรื่องพลังชี่เนี่ยมันช่วยเรื่องของสภาพหลอดเลือดได้จริงๆนะครับนี่สำหรับน้องคนอายุ24นะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็กลายเป็น-2ก็คือสภาพหลอดเลือดใกล้เคียงกับอายุของตัวเองแล้วนะครับไอตัวตารางถัดไปนะครับตารางถัดไปไอตรงช่องถัดไปนี่ก็คือว่า ไอตัวนี้เป็นวัดการวัดความเครียดในร่างกายนะครับความเครียดในร่างกายนะครับน้องเขาร่างกายไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเครียดต่ำนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับนี่นะครับโอเคให้ดูรูปนะครับก็คือความเครียดเนี่ยมันมีเลเวลถ้าต่ำกว่า25เนี่ยนะครับต่ำกว่า25เนี่ย เป็นสีเขียวนะครับเราเรียกว่าเป็นอยู่ในระดับที่ดี นะครับแต่ถ้าอยู่ในช่วง25ถึง35แสดงว่าเริ่มมีการสะสมความเครียดเกิดขึ้นแล้ว และก็ถ้า35ถึง45ถือว่าเป็นภาวะความเครียดเริ่มต้นนะครับแล้วก็45ถึง60เนี่ยถือว่ามีภาวะของการสะสมความเครียดที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยแล้วก็ถ้าเป็นเกิน60ถือว่าถึงเข้าขั้นที่เริ่มเป็นความเครียดเรื้อรังแล้วของน้องจันเนี่ยวัดได้29นะครับวัดได้29นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมให้ดูนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับ ตารางถัดไปนี่เป็นการวัด ชีพจรก็คือการเต้นของหัวใจนะครับ ก็คือจะมีอยู่ในเลน53 61 62 52 56 60 56นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลการกดปุ่มที่มือผลการเปลี่ยนแปลงของน้องจันจะเป็นอย่างไร มาติดตามตอนต่อไปนะครับ